กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผมมิสเตอร์หนึ่งแดกไปเรื่อยอีกแล้วนะครับ วันนี้ครับผมมีเมนูแซ่บๆนัวๆมาฝากคุณผู้ชมอีกแล้วครับนี่ฮะ ต้มแซ่บครับต้มแซ่บขมๆอำลำเลยครับนี่ครับต้มเองครับ นี่ฮะ ร้อนๆเลยครับ โอ้ยวันนี้ครับแซ่บๆนัวๆแล้วครับนี่ครับก็มีแจ่วครับ เพิ่มความขมเผ็ดเข้าไปอีกครับนี่ครับแจ่วเพี้ยครับ แล้วก็ผักกับครับ นี่ครับผัก นี่ครับ ผักครับนะฮะผักไม่เยอะครับ นะฮะแล้วก็ กับข้าวเหนียวคือข้าวครับ ติบข้าวเหนียวครับ นะฮะ มาเริ่มเลยครับหาข้าวหาปลามานั่งกินน้ำกันครับพี่น้องครับ แซ่บๆอัพแล้ววันนี้ครับต้มขมอำลำครับนี่นี่ ครับโคเลโคเลกันครับนี่เต็มถาดเลย นี่ครับ ใครที่เข้ามารับชมคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้มิสเตอร์หนึ่งด้วยนะครับ ลืมกดสั่นกระดิ่งไว้นำเด้อพี่น้องมันจะได้พลาดคลิปต่อไปของผมนะครับผมจะมาแซ่บแดกอย่างนี้ครับ อ่ะ เริ่มเลยครับ ซดน้ำก่อน แซ่บจวด โอ้ยแซ่บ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 ขมอำลำมานี่ นะ จำเจียวเลยจำเบะนะครับนี่ มะเขือน้ำครับ ความขอครับ นึกอยากต้มมาหลายมื้อแล้วครับ นี่ซื้อ เนื้อมาแต่ตลาดต้มเลยครับ แซ่บ เขือน้อย บ่ได้กินโดนแซ่บดี กินยามใดแซ่บยามนั้นต้มแซ่บสมชื่อครับ จำเบะ มาแซ่บๆนำกันเด้อครับ ข้าวแลงครับข้าวแลง ขมอ่ำหล่ำ ใครที่เข้ามารับชมคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามน้ำเด้อครับ กดติดตามให้ผมนั่นเป็นกำลังใจกันน้ำเด้อกด Subscribe นะครับ กดกระดิ่งไว้ด้วยนะ ครับ แจ่วขมอ่ำหล่ำเลยครับ จ้ำแจ่วอีกนะ แซ่บ ขอทาครับสดน้ำร้อน ข้างในนี่ต้มโดนอยู่ด้วยพี่น้อง กว่าจะเปื่อยนะหลายชั่วโมงอยู่นะครับ โอ้แซ่บๆจวดๆ โอ้ อิ่มแล้วพี่น้อง กินบ่เบิดดอกครับ หลายโพดเต็มถาดอยู่นะ แซ่บ เอาส่ำนี้ล่ะ แซ่บๆ ครับ ก็อิ่มแล้วสำหรับต้มแซ่บขมอ่ำหล่ำครับมื้อนี้ ขอโทษขออภัยเด้อครับ มันหลายโพด กินบ่เบิดเนาะ เดี๋ยวไว้กินคาบต่อไปได้อยู่ ฮะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งไม่พลาดคลิปต่อไปของผมนะครับ สำหรับคลิปหน้าผมจะมารีวิวแดกอะไรอีกก็คอยติดตามด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ